สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่าน ต๋อน 4 ทุ่มป๋ายนะครับผมเนาะ อ่ะ คลิปผมเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลงแหมคลิปนึ่งไปเลยนะครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งนี่เลยนะครับ ผัดวุ้นเส้นหรือว่าผัดเส้นร้อนใส่จิ๊นส้มนะครับผมเนาะ มา เฮามาเริ่มกั๋นเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเฮาก็ไปเลือกเอาจิ๊นส้มมานะครับ จิ๊นส้มตี้เฮาเลือกนี่มันต้องเป๋นจิ๊นส้มตี้มันนั้นตองบ่นักนะครับ ลองถามแม่ก๊าก่อน <laughs> ถ้าแม่ก๊าบอกว่าตองมันน้อยเดียวเองนะ บอกมันเลย อีแม่ก๊าคนนี้จุนะ <laughs> บ่เกยมีจิ๊นส้มเจ้าไหนตองน้อยสักเจ้าอะนะครับ ตองเป๋นขะแนงหมดนะครับ ถ้าแม่ตานีมีแต๊นี่มันตึงแม่ตานีป่วยพุ้นนะ บอกเลยนะครับผมเนาะ <laughs> นะครับ โอเค เฮาก็จะเอาอันจิ๊นส้มนี่นะ เอามายียียีหื้อมันแยเส้นแต้นนี่นะ สูเนอะนะครับ เรียบร้อยละ เฮาก็จะมาเตรียมกระเทียมก่อนนะครับผมเนาะ เพื่อว่าตี้เอาไปผัดนะครับ หื้อมันหอมนะครับผมเนาะ อ่ะ เฮาก็จะมาสับนะครับ สับเป๋นบล็อกก๊อกแก๊กประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะจ๊ะ แยกไว้นะครับ แยกไว้ใส่ถ้วยไว้แหมตี้นะครับเนอะ อ่ะ เฮาก็จะมาตั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยนะครับผมเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะผัดจิ๊นส้มเนี่ย เฮาใส่ไข่ตวยนะครับ แล้ววันนี้แฟนผมบอกว่าอยากกิ๋นอันตี้มันบ่แห้งอะ ตี้มันแบบชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำนี่นะ <laughs> โอเค ผมจะแป๋งผัดเนี่ยหื้อมันแบบชุ่มฉ่ำหื้อผ่อนะครับผมเนาะ เฮาก็จะคั่วไข่หื้อมันได้มอกพอร้ายพอดีนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาอัน อะหยังก็ ไอเนี่ย ไอชิ้นส้มมูของเราเนี่ยลงไปผัดนะครับ ลงไปคั่ว คั่วหื้อมันหอมนะครับ คั่วหื้อมันหอมนะจ๊ะ ถ้ามันเริ่มหอมเสร็จปุ๊บนะครับ ตี้อื่นเปิ้นจะปรุงก่อนนะครับ แต่ผมบ่ปรุงบ่แปะได้เตื้อนะครับ เฮาก็จะใส่นี่ก่อนนะครับ ก็คือเส้นร้อนนะครับ วันนี้ผมใจ๊เส้นร้อนแบบเหนียวนุ่มนะครับ เฮาจะบ่ใจ๊เส้นร้อนตี้มันบ่ใก้ ผมจะใจ๊เส้นร้อนตี้มันใก้ไปเลยนะครับ มันจะได้นุ่มๆ มันจะได้ชุ่มฉ่ำ หื้อมันสาแก่ใจ๋แฟนผมไปเลยนะฮะ <laughs> ถ้าบ่อั้นแล้ว มันเหนียว มันแข็ง มันนั่นมันนี่ ใจ๋กูเนี่ยยังมาจ่มอยู่ โอ้ <laughs> ขอระบายนะเถอะ <laughs> โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะปรุงนะครับ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับเนาะ น้ำมันหอยนะจ๊ะ แล้วก็เป๋นผงปรุงรสกับลูกแดงเกลียวเมี่ยงหน่อยนะครับผมนะ อันนี้นะครับ อันตี้ผมเยียะเนี่ย มันก็จะเป๋นแจ๊ะๆ แมะๆ หน่อยนะครับ แต่ก็เอี้ยะลำ แฟนผมมักเอี้ยะนะครับเนอะ ตอนนี้ก็แล้วแหละนะครับผมเนาะ คั่วจิ๊นส้มหมูนะครับ ใส่เส้นร้อนแบบใก้ๆ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะครับผมเนาะ อ่ะ เฮาก็จะมาตักใส่จานกั๋นดีกว่า ดูความชุ่มฉ่ำของมัน <laughs> นะครับ ใผมักแบบแห้งๆ ก็ใจ๊เส้นร้อนก๋ามังกรนะครับ มันจะแห้งๆ เลยเนอะ ถ้าใผบ่มักแห้งๆ มักชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับ ก็ใจ๊เส้นร้อนตี้มันบ่มียี่ห้อนั่นน่ะนะครับเนอะ มันใก้มันออกอี้เลยนะครับผมเนาะ เรียบร้อยละ มาถึงเวลาสมควร ปั้นข้าวนึ่งกุยเข้าไปเลยนะครับ Everybody ยอกนะครับ ยังคือนะครับผมเนาะ ส้มๆ เค็มๆ มะ